วันนี้รายการข่าวยามเช้าเราก็ขอเป็นสื่อกลางในการส่งมอบของขวัญปีใหม่ จากกระทรวงแรงงานนะคะ ให้กับคนไทยทั้งประเทศค่ะ กระทรวงแรงงานเองก็มอบของขวัญปีใหม่ในปีนี้นะคะ ให้กับลูกจ้างนายจ้าง รวมทั้งหมด 7 รายการด้วยกันค่ะ มูลค่ากว่า 20 ล้านบาท โดยทางด้านของนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ท่านบอกว่าในปี 2568 นี้ กระทรวงแรงงานเนี่ยเตรียมของขวัญปีใหม่ ที่จะมอบให้กับพี่น้องผู้ใช้แรงงานทั่วประเทศ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่พี่น้องแรงงานทุกคน 7 รายการนี้มาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะคะ กรมการจัดหางาน มอบแหล่งเงินทุนเพื่อส่งเสริมอาชีพ วงเงินกู้อยู่ที่ 50,000 บาท ไปจนถึง 300,000 บาทค่ะ ดอกเบี้ย 0% ก็คือไร้ดอกเบี้ย 24 เดือน โดยให้กองทุนเนี่ย กู้นะคะสำหรับผู้ที่รับงานไปทำที่บ้าน ผู้ประกอบอาชีพอิสระ แล้วก็บรรเทาเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ เพิ่มโอกาสให้กับผู้ประกอบการอาชีพที่เป็นการรับงานไปทำที่บ้าน ผู้ประกอบอาชีพอิสระ โดยบุคคลยื่นคำขอกู้เนี่ยไม่เกิน 50,000 บาท ถ้าเป็นรายกลุ่มบุคคลกู้ไม่เกิน 300,000 บาท ระยะเวลาในการกู้ตั้งแต่ 1 ธันวาคมนะคะ ปีนี้ไปจนถึง 31 มีนาคมปีหน้าปี 68 ค่ะทำสัญญาให้เสร็จสิ้นนะคะ ภายในวันที่ 31 พฤษภาคมปีหน้าค่ะ ส่วนกรอบวงเงินกู้มูลค่า 5 ล้านบาท ใครที่สนใจติดต่อได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศ หรือเข้าไปดูในเว็บไซต์ของกรมการจัดหางานก็ได้นะคะ นี่คือของขวัญชิ้นแรก ชิ้นต่อมานะคะ จากกรมการพัฒนาฝีมือแรงงาน ก็มีการมอบบริการล้างแอร์ฟรีค่ะ บ้านละ 1 เครื่องจำนวนหมื่นครัวเรือน บริการล้างแอร์ฟรีแก่ประชาชนทั่วประเทศที่มีบ้านพักอาศัยไม่เกิน 2 ชั้น บ้านละ 1 เครื่อง โดยสามารถไปจองสิทธิ์ผ่าน QR Code จำนวนจำกัดนะคะ เพียงแค่หมื่นครัวเรือนหมื่นบ้านเท่านั้น มูลค่าที่เขาจัดสรรมาให้นะคะ 5 ล้านบาทค่ะสำหรับการลงทะเบียนก่อนมีสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 24 แล้วนะคะ ไปจนถึงสิ้นปีนี้ 31 ธันวาคม เริ่มให้บริการตั้งแต่เดือนมกราคมปีหน้าเป็นต้นไปค่ะ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่สถาบันหรือว่าสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานทุกแห่งทั่วประเทศ หรือสายด่วนกระทรวงแรงงาน 1506 กด 4 กรมพัฒนาฝีมือแรงงานค่ะ นี่คือของขวัญชิ้นที่ 2 ส่วนของขวัญชิ้นที่ 3 ค่ะ มาจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน มีการมอบบริการตรวจสภาพรถนะคะ ช่วงก่อนหรือว่าระหว่างเทศกาลปีใหม่ รวมทั้งสิ้นเนี่ย 9 วันด้วยกันค่ะ ให้เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยไปท่องเที่ยวอย่างปลอดภัย ระหว่างตั้งแต่ 24 มาแล้วนะคะ มีไปจนถึงวันที่ 1 มกราคมปี 68 คือปีหน้า สถานที่ดำเนินการสถาบันสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดแล้วก็จุดบริการบนสายหลักและสายรองทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นจังหวัดนครสวรรค์นครราชสีมาประจวบคีรีขันธ์และชลบุรีค่ะการให้บริการตรวจเช็คสภาพรถนั้นจะมีให้ความพร้อมในเรื่องของการเดินทางเพื่อลดปัจจัยเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุแล้วก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะที่สายด่วนกระทรวงแรงงาน 1506 กด 4 กรมพัฒนาฝีมือแรงงานหรือว่าจะไปที่สำนักงานฝีมือแรงงานแรงงานจังหวัดทั่วประเทศสามารถไปได้เช่นกันค่ะส่วนของขวัญชิ้นที่ 4 ค่ะมาจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานก็มอบการอบรมประเมินมาตรฐานแรงงานไทยระดับพื้นฐานนะคะแล้วก็งานขนส่งให้กับผู้ประกอบการ 200 แห่งค่ะระยะเวลาในการดำเนินการยื่นคำขอคือเริ่มตั้งแต่เดือนมกราคม 2568 คือปีหน้าค่ะประเมินฟรีภายในเมษายนปีหน้าเพื่อที่จะให้สถานประกอบการนั้นได้มีการ รับรองมาตรฐานแรงงานไทยแล้วก็ลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับสถานประกอบการนะคะรวมมูลค่าอยู่ที่ 9 ล้านกว่าบาทค่ะ200 แห่งนะคะและแห่งละ 45,000 บาทติดต่อได้ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานทุกจังหวัดทั่วประเทศค่ะ
ค่ะ
ส่วนของขวัญชิ้นที่ 5 นะคะมาจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเช่นกันค่ะก็จะมีการมอบการอบรมความปลอดภัยนะคะให้กับลูกจ้างเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยจำนวนหมื่นคนมีกิจกรรมอบรมฟรีนะคะใครที่สนใจก็สามารถไปได้ค่ะ สำหรับคนละ 1,000 บาทจำนวนหมื่นคนติดต่อได้ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานทุกจังหวัดทั่วประเทศเริ่มตั้งแต่มกราคมปี 68 ไปจนถึงมีนาคมปี 68 ค่ะส่วนของขวัญอีก 2 ชิ้นนะคะก็จะมาจากสำนักงานประกันสังคมยกระดับคุณภาพให้กับผู้ประกันตนตรวจแล้วก็รักษามะเร็งฟรีตามโครงการของประกันสังคมโครงการรักษาโรคมะเร็งที่มีคุณภาพสำหรับผู้ประกันตนแบบครบวงจรใครที่สนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่สำนักงานประกันสังคมหรือสาขาทุกแห่งทั่วประเทศส่วนสถาบันส่งเสริมความปลอดภัยอาชีวอนามัยสภาพแวดล้อมในการทำงานก็มอบระบบรายงานจุดเสี่ยงอันตรายสำหรับสถานประกอบกิจการที่จะรับการติดตั้งระบบรายงานจุดเสี่ยงอันตรายและประเมินความเสี่ยงขั้นต้นฟรีเพื่อป้องกันอุบัติเหตุจากการทำงานในสถานประกอบการนะคะเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 มกราคมปีหน้าค่ะสถานประกอบการใดนะคะที่สนใจก็สามารถติดต่อขอ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ก่อนนะคะที่เว็บไซต์ของสสปท.นะคะเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ค่ะ